ไปแอวอีสาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูชุมชนของคนอีสานนะครับ ซึ่ง พวกเขาได้มาอยู่ทางอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ เป็นชุมชนใหญ่นะครับ ใหญ่พอๆกับ เป็นตำบลได้เลยนะครับ เป็นชุมชนของคนทางภาคอีสานแท้ๆนะครับ แต่ก็เป็นมาอยู่ในเชียงคำนานแล้วนะครับ จะไปดูกันครับ
ครับสำหรับการเดินทางนะครับ ที่จะไปหา พี่น้อง ชุมชนพี่น้องชาวอีสานนะครับ ผมก็เริ่มจากโรงพยาบาลเชียงคำนะครับ ขับไปนะครับไปทางอำเภอจุนนะครับ ครับทีนี้ถ้าท่านผู้ชม อยากจะไปเที่ยวก็ถ้าผ่านมาทางอำเภอจุนก็มาเอาจุดหลักคือโค้งบ้านเชียงบานนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ จะเจอวัดเชียงบานนะครับผม ครับทีนี้ก็สำหรับผมก็จะ เลี้ยวขวานะครับ เข้าไปทางวัดเชียงบานนะครับ ในการ เข้าไปนะครับผม
บ้านทุ่งงอกบ้านทุ่งงอก วัดทุ่งงอก เลยวัดทุ่งงอกก็เลี้ยวซ้าย
เจอสะพาน
อ่าฮะ
เจอหมาตัวโต
เพื่อนอ้อมบางคน เป็นคนเหนือแต่ว่าอีสานอะ
แต่คนเพิ่นมีเชื้อสายตั้งอีสานนะลูก
อืมบ่มีเลย คนเหนือแต่อู้อีสาน
ปอกกันยังพูดได้
อีเวกแห่งก็อู้อีสาน
หึ
อีเวกอู้อีสาน อ้อมก็อู้นะ แต่อู้บ่ค่อยแตก
ครับพอเข้าเขตตำบลอ่างทองนะครับ ก็จะเป็น ชุมชนของพี่น้องชาวอีสานนะครับ ผมเคยถาม ผู้ใหญ่พ่อใหญ่นะครับ ว่า เมื่อก่อนนี้มาจากไหนนะครับ พ่อใหญ่คนนั้น ท่านบอกว่ามาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ก็คงจะมีหลายๆจังหวัดมารวมกันนะครับ กลายเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นตำบลนะครับ
ครับที่นี่ก็มาฮอดแล้วเด้อหมู่บ้านเนินสามัคคีนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านแรก ที่มี พี่น้องชาวอีสานนะครับที่มาอยู่กันเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านแล้วก็รวมตัวกันเป็น ตำบลนะครับเป็นตำบลอ่างทองนะครับ ครับ สำหรับ พี่น้องชาวอีสานนะครับคันได้มาแถวๆตำบลอ่างทองนะครับ แถวๆนี้แหละครับสามารถ ใช้ภาษาอีสานได้เต็มร้อยเลยนะครับเว้า ได้สบายนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ ครับ สำหรับการมาครั้งนี้ผมก็เผอิญเดินทาง ผ่านจะไปเชียงรายนะครับ ก็เลยผ่านทางนี้ก็เลยถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมดูนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆในเชิงลึกนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นมายังไงนะครับ และผมก็เคยถาม พ่อใหญ่ ที่เคยเจอครั้งหนึ่งท่านว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับ ท่าน พ่อใหญ่คนนั้นท่านก็พูดว่า เมื่อก่อนนี้ที่ดินแถวนี้ราคาถูกนะครับ ท่านก็เลยได้ชักชวน คน ญาติๆหรืออะไรต่างๆที่อยู่ทาง ขอนแก่นอะไรเนี่ยก็พากันมาซื้อที่นี่นะครับ ก็เลย ได้มาอยู่แถวนี้กันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านแล้วก็กลายเป็นตำบลขึ้นมานะครับผม
ครับทีนี้ก็มาถึงบ้านเนินสายกลางนะครับ ก็จะเป็นชุมชนของพี่น้องชาวอีสานอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ แล้วก็จะมีบ้านบ่อน้อยนะครับ แล้วก็จะมีบ้านดอยอีสานนะครับก็มีหลายๆหมู่บ้านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมู่บ้าน ปางมดแดงนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายใน ตำบลนี้นะครับตำบลอ่างทองนะครับผม ครับทีนี้ก็เป็นบ้านจำบอนนะครับ ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่มีคนอีสานอยู่นะครับ
ครับ สำหรับ กลุ่มชาว พี่น้องชาวอีสานนะครับที่แยกตัวไปอีกกลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปอยู่แถว ตำบลร่มเย็นนะครับ เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบ้านร่องซ่านนะครับ ครับเส้นทางที่จะไปหาบ้านร่องซ่านก็จะผ่านทาง ถนนสาย ตำบลร่มเย็นนะครับ ซึ่งทางไปก็จะเข้าที่ข้างธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วขับตรงไปอีกประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับ ก็จะผ่านบ้านบุญยืนนะครับ แล้วก็เข้า แยกซ้ายด้านซ้ายนะฮะ แยกทางซ้ายนะไป บ้านร่องซ่านนะครับ ก็จะไปถึงหมู่บ้านของพี่น้องชาวอีสานอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนั้นจะมีแค่หมู่บ้านเดียวนะครับ ซึ่งยังไม่เยอะนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาถึงบ้านปางมดแดงนะครับ เป็น หมู่บ้านสุดท้ายนะครับที่อยู่ในถนนเส้นนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีอยู่อีกหลายหมู่บ้านนะครับที่ เป็นพี่น้องชาวอีสานอยู่แต่ ไม่ใช่ทางผ่านนะครับ เป็นไปอีกทางหนึ่งนะครับ ทีนี้ปางมดแดงก็จะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในรอยต่อระหว่าง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยากับ อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ ชุมชนชาวอีสานนะครับหลายๆหมู่บ้านเขาก็จะมี การจัด ประกวด จัดการแข่งขันบุญบั้งไฟนะครับ จะมีเกือบทุกๆปีนะครับ ก็ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ จะเป็นช่วงที่มีการแข่งขัน บั้งไฟนะครับ การ มางานบุญบั้งไฟนะครับ ก็ได้ยินกิตติศัพท์บอกว่า เขาคนที่เคยมาเขาบอกว่าสนุกมากนะครับ สำหรับผมก็ยังไม่เคยมานะครับ สักวันต้องหาโอกาสมาให้ได้นะครับ ในการมาดูมาชม การแข่งขันบั้งไฟของพี่น้องชาว อีสานนะครับ ที่มาอยู่ที่นี่นะครับ
ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมรู้เท่าที่จะรู้แค่นั้นเองนะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับ เท่าที่ ได้รับรู้ที่เขาบอกต่อกันมานะครับ งั้นจบแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม